เจนนี่แจงถึงเจ้าหนี้ ลั่นมีอะไรให้ติดต่อมา หลังโดนแฉเรื่องป้ากุ้ง วันที่ 27 สิงหาคม เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กรัชนกสุวรรณเกต ถึงเรื่องหนี้สินของแม่ โดยมีใจความว่า หนูขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องของหนี้สินเก่าของคุณแม่ของหนูนะคะหนูขอยืนยันคำเดิมว่าหนูพร้อมเคลียร์ให้แม่ แต่ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันก่อน หนูยอมรับว่าตัวหนูเองไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะเป็นเรื่องในอดีตของคุณแม่ ที่ผ่านมาพอหนูทราบเรื่อง หนูก็พยายามที่จะเคลียร์และจ่ายหนี้ให้คุณแม่มาตลอด ตอนนี้มีเพจหนึ่งที่ออกมาโพสต์กรณีของป้ากุ้ง หนูก็ออกมาพูดคุยกับคุณแม่แล้ว ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เก่าของแม่จริง แต่มีการเคลียร์กันกับแม่ไปนานแล้ว หนูจึงไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนกลับมาพูดถึงอีก หนูได้ติดต่อไปทางป้ากุ้ง และไปหาป้ากุ้งที่บ้านแล้ว แต่ติดต่อไม่ได้เลย ยังไงถ้าป้ากุ้งเห็นโพสต์นี้ รบกวนติดต่อกลับมาหาเจนนี่ด้วยนะคะ รวมไปถึงคนอื่นๆ ถ้าหากหนูหรือแม่เคยเป็นหนี้ใครอีก สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ และหนูต้องขอกราบขอบคุณทุกคนที่เคยช่วยเหลือครอบครัวของเรามาด้วยค่ะ ตัวหนูเองกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ ผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมาย ดิ้นรนเพื่อพาแม่กับน้องให้รอด เราสามคนแม่ลูกกอดคอกันร้องไห้นับไม่ถ้วน เรื่องราวที่หนูกำลังเผชิญอยู่มันหนัก หนักมากกว่าเด็ก 25 คนนี้จะรับไหว แต่หนูจะอดทนพิสูจน์ตัวเอง อะไรที่ไม่ดี หนูจะปรับตัวใหม่ และเดินในเส้นทางที่ดี ทุกคอมเมนต์หนูอ่านหมดนะคะ และขอบคุณที่ทุกท่านแนะนำตักเตือนหนู หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้หนูเป็นหนูได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ